สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Ninetechno Channel ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ อินเทอร์เน็ต สมาร์ทโฟน และการสร้างรายได้ออนไลน์ จากการที่เราได้ พูดคุยนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ AI มาสักระยะหนึ่งแล้ว วันนี้เรามาดูบริการรูปแบบอื่นกันบ้าง วันนี้ครับผมจะมา review การใช้งาน Canva นะครับ ซึ่ง เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ในรูปแบบ จะเรียกว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกก็ได้ ก็คือเน้นไปในเรื่องของการทำงานกราฟิกเป็นหลัก นะครับ Canva นั้น มีให้ใช้ในรูปแบบฟรีในรูปแบบของการชำระเงินนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า สนนราคาของ Canva เนี่ยถูกมากนะครับ เทียบกับสิ่งที่เราจะได้ นะครับ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันดีกว่า เดี๋ยวจะได้คุยกันมากขึ้น วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับ ไม่ตัดวิดีโอครับ นั่งคุยกันไปยาวๆแบบนี้ครับ เวลาที่คุณจะเข้าใช้งาน Canva นะครับ คุณพิมพ์คำว่า canva.com แบบนี้ได้เลยครับ แล้วเวลาที่คุณจะเข้าใช้งานก็แค่คลิกที่คำว่าเข้าสู่ระบบนะครับ โดยปกติเวลาที่ผมแนะนำการใช้บริการออนไลน์ต่างๆเนี่ย ผมก็จะแนะนำให้เข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับ โดย Google ตรงนี้ก็คือบัญชี Google หรือว่า Gmail ของคุณนั่นเองนะ อ่ะ ก็คลิกไปที่เข้าสู่ระบบด้วยบัญชี Google นะครับ แล้วก็คลิกซ้ำไปที่ Account ที่เราใช้แล้วก็ดำเนินการต่อ แบบนี้ไม่ได้ยุ่งยากเลย พร้อมใช้งานเลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากเลย การทำแบบนี้ครับ เราสามารถที่จะไปปรับแต่งในภายหลังได้โดยการอาจจะคลิกที่โปรไฟล์ของเราแล้วเราก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เข้าไปจัดการเกี่ยวกับ Account ของเรา นะครับ ซึ่งจะมีเมนูทางด้านซ้ายเนี่ย เราก็ลองดูว่าเราอยากจะรู้อยากจะปรับแต่งในเรื่องของอะไร เราสามารถเข้าไปปรับตั้งค่าได้ อ่ะผมกลับมาที่หน้าแรกกันก่อน วันนี้นะครับผมได้สมัคร Canva ไปโดยใช้True Money Wallet ในนั้นจะมี Virtual Card อยู่เป็น Mastercard นะครับ แล้วก็ได้ทดลองสมัคร Plan Pro ไป เนื่องจากว่า เวลาที่เราใช้ Canva เนี่ย อธิบายก่อนว่า Canva มันจะมี plan แล้วก็ราคาอยู่แบบนี้ครับ จะมีฟรีแล้วก็จะมีโปรนะครับ จะมีฟรีแล้วก็จะมีโปรแล้วก็มีทีม ปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าเราจะใช้งานฟรีตอนนี้เราใช้งานได้เลย เพราะเราก็เข้าสู่ระบบด้วย Gmail หรือว่า Google Account ก็ใช้งานได้เลย แต่ถ้าหากว่าต้องการใช้ Plan Pro เนี่ย เขามีให้เราทดลองใช้ Plan Pro ฟรีด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถคลิกได้นะ คลิกเข้าไปดู แต่ตรงเนี้ยของผมเนี่ย สมัครแล้วเดี๋ยวมาดูว่าคลิกแล้วเป็นยังไง ก็จะไม่มีอะไรนะครับ เขาบอกคุณมีCanva Pro อยู่แล้วก็คลิกดำเนินการต่อที่ Canva ได้เลย ตรงนี้ผมก็เข้าไปใช้งานได้แล้ว ทีนี้ผมจะพาไปดูนะ ถ้าหากว่า เข้าสู่ระบบด้วย Gmail เหมือนกันนะครับ เข้าสู่ด้วยระบบ Gmail เหมือนกัน แต่ยังไม่ได้สมัคร Plan Pro แล้วมันจะเป็นยังไง อ่ะ ก็กดไปที่เข้าสู่ระบบ แล้วก็เลือกไปที่ Google Account วิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ ผมแนะนำว่าให้คุณเข้าสู่ระบบ Gmail ของคุณเอาไว้ก่อน แล้วคุณตามผมเนี่ยมันจะง่าย การเข้าสู่ระบบด้วย Gmail เอาไว้ก่อน นั่นก็คือว่าก็พิมพ์คำว่า mail.google.com นะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็เข้าสู่ระบบ Gmail ของคุณเอาไว้ให้เรียบร้อย ก็คือใส่ username password ให้เรียบร้อย แล้วมาอีกพอเข้าเสร็จแล้วเนี่ย แล้วค่อยมาเปิด Canva นะครับ แล้วค่อยมาเปิด Canva แล้วก็มาเข้าสู่ระบบด้วย Gmail แบบนี้จะเป็นอะไรที่ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็ว ก็คือเรายังไม่ต้องกรอกอะไรในตอนนี้ แต่ตอนนี้สังเกตว่าของผมนี่ค่อนข้างจะช้าอยู่ เดี๋ยวผมขอลอง refresh หน้าจอหน่อยว่าเขาเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราใช้บริการออนไลน์ต่างๆ สิ่งที่เราต้องเข้าใจครับ มันก็มีอุบัติเหตุกันบ้างอะไรบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถเริ่มใหม่ได้เสมอนะครับ เริ่มใหม่ได้เสมออ่ะคลิกไปที่ Gmail แล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่าเขาจะเข้าได้หรือเปล่านะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งตอนนี้อ่ะโอเค น่าจะได้นะ คลิกที่ดำเนินการต่อทำแบบนี้ครับ ด้วยความที่เขาเป็นภาษาไทย มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก เราก็สามารถที่จะเข้าสู่ระบบของ Canva ฟรีได้แบบนี้ง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ ซึ่งจริงๆแล้วในบางครั้งนะครับ ก็จะมีหน้าขึ้นมาถามก่อนว่าเราจะใช้ Canva เพื่ออะไร เราก็คลิกเลือกไปก็แค่นั้นครับ ไม่มีอะไร แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันครับ ก็พร้อมที่จะใช้งาน Canva ได้แล้ว ทีนี้เรามาดูรูปแบบของการใช้ Canva นะ ต้องบอกว่ามันง่ายจริงๆ คือตรงนี้เป็นหมวดหมู่หลักที่เราสามารถที่จะทำงานกับ Canva ได้ อย่างเช่นเราจะทำงานกับโซเชียลมีเดียเราก็คลิกเลือกไปนะครับ เขาก็จะมีตัวเลือกเป็นที่นิยม Instagram Facebook LinkedIn อะไรแบบนี้ก็ปรากฏขึ้นมา หรือเราจะทำงานในรูปแบบของวิดีโอก็ได้ครับ เขาก็จะมีลักษณะรูปแบบของวิดีโอปรากฏขึ้นมานะครับ บริการต่างๆเหล่านี้นะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ย มันจะมีในส่วนของ template คือเป็นอะไรที่เขาได้ออกแบบดีไซน์มาแล้ว โดยมีผู้ออกแบบและดีไซน์มาให้เราเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ตัวอักษรโทษทีไม่ว่าจะเป็นฟอนต์รูปภาพ สีต่างๆ การจัดวางองค์ประกอบการใส่เอฟเฟกต์โน่นนี่นั่น เขาจัดการมาให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเวลาที่เราใช้ Canva ก็คือว่าเราก็เลือก template ที่เราต้องการ แล้วเราก็เข้าไปแก้ไข template ก็แค่นั้นเอง งานของเราก็เสร็จเรียบร้อย การใช้ Canva นั้นง่ายนะครับ โดยมันจะมีเมนูทางด้านบนเนี่ย สามารถเราเลือกได้ครับว่าเราจะทำอะไร อย่างเช่นเครื่องมือตัดต่อวิดีโอ YouTube หรือว่าจะเป็นเครื่องมือตัดต่อวิดีโอธรรมดาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาจะมีให้เราเลือกเครื่องมือแต่งรูป เพราะฉะนั้นแล้วบทสรุปของ Canva ก็คือว่า เวลาที่คุณสมัครใช้บริการ plan ที่เป็น Pro เนี่ย คุณสามารถใช้ สิ่งต่างๆที่อยู่ใน Canva ได้ทั้งหมดนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีข้อกำหนดหรือว่า license ต่างๆ ที่คุณควรจะต้องเข้าไปอ่านเพิ่มเติม แต่ว่าในเมื่อเราสมัคร Plan Pro แล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้งานแบบปกติ เราไม่ได้เอาทรัพย์สิน ไม่ได้เอาเพลง ไม่ได้เอารูป ไม่ได้เอาอะไรที่แยกๆออกเป็นส่วนๆของเขาออกไปจำหน่ายไปขายเนี่ย เราก็ใช้งานได้ปกติไม่ต้องไปซีเรียส เพราะฉะนั้นสิ่งที่ห้ามทำนะครับ ลักษณะของการแยก สินทรัพย์ดิจิตอลของเขาออกไปขายนะครับ อย่างเช่นเอารูปของเขาไปขายเนี่ยทำไม่ได้ แต่ว่าในลักษณะของการที่ว่าเราเปิด template ขึ้นมาแก้ไขนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้รูปใช้ข้อความ ใช้ฟอนต์ต่างๆ ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้ก็จะต้องไปอ่าน license ต่างๆ เพิ่มเติม แต่ผมอยากจะบอกว่าบน Canva เนี่ยมันสุดยอดมากเลยนะ รวมเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิดีโอนะครับ เสียงต่างๆ รูปภาพ สิ่งต่างๆ เหล่านี้หรือว่าฟอนต์สิ่งต่างๆ เหล่านี้นะครับ ถ้าหากว่า เราไปจัดหาเองเนี่ย จะมีสนนราคาที่ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟอนต์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปภาพ ทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ จะมีสนนราคาค่อนข้างสูง แต่เวลาที่เราใช้ Canva แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่ ควบรวมอยู่ในนี้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจ่ายเพียง ไม่กี่บาทนะครับ จ่ายเพียงไม่กี่บาทเนี่ยเราสามารถใช้งานCanva ได้ค่อนข้างอเนกประสงค์มากๆเลย เพราะฉะนั้นผมมองว่า Canva เป็นอะไรที่ตอบโจทย์และก็คุ้มค่ามากๆสำหรับคนที่ต้องดีไซน์งานต่างๆ ที่เป็นกราฟิกนะครับ ไหนๆ EP นี้ก็เป็นเรื่องราวของการ review แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองกันสักหนึ่งฟังก์ชันนะครับ สมมุติว่าผมต้องการที่จะ ทำ intro นะครับ คือในคลิปวิดีโอของผมใน YouTube เนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วยังไม่มี intro นะครับ ผมคิดไว้ว่าผมอยากจะทำ intro นะครับ เราก็พิมพ์คำว่า intro ในช่องค้นหาตรงนี้ก็ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่า YouTube เข้าไปครับ เขาก็จะมีตัวเลือกมาให้แบบนี้ครับ เราก็คลิกไปที่intro YouTube เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเขา เอา template อะไรมาเสนอให้เราบ้างนะครับ จุดสังเกตนะครับ ตัวที่เป็น plan ฟรีเนี่ยเราใช้ตัว template นะครับ แม่แบบที่ไม่มีมงกุฎได้ แต่ถ้ามีมงกุฎแบบนี้เวลาเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย เราไปเลือก ใช้ template นี้ก็คือคลิกเมาส์เข้าไปเนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆ บอกว่าทดลองใช้ Canva Pro สินะจะได้ใช้ template ตัวนี้ได้ เขาก็จะมีเรื่องราว หัวข้อต่างๆนะครับอธิบายให้เราฟัง ถ้าหากว่าเรากดไปที่ทดลองใช้งานฟรี เป็นเวลา 30 วันเนี่ย เขาก็จะมีข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ปรากฏขึ้นมานะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าถ้าจ่ายรายเดือนจ่ายอยู่แค่ 230 บาทเท่านั้นเอง อยากจะบอกว่าเงิน 230 บาทกับสิ่งที่เราได้ Canva Pro 1 เดือนเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แต่ในช่วงทดลองใช้เนี่ย ถ้าหากว่าเรายกเลิกก่อนเวลา ซึ่งเขาจะเตือนเรานะครับ คุณลองอ่านข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ได้ คือก่อนที่จะ ถึงเมื่อครบเวลาแล้วกัน เมื่อครบเวลาเขาก็จะมาเตือนเราว่าอ่ะคุณจะยกเลิกหรือเปล่า คุณจะยกเลิกก็ยกเลิกได้ แต่ถ้าหากว่าคุณอยากจะใช้คุณสามารถเลือกได้นะ ว่าจะใช้เป็นรายเดือนหรือว่าจะใช้เป็นรายปี ถ้าใช้เป็นรายเดือนก็จ่ายเพียง 230 บาท แต่ว่าถ้าจะใช้เป็นรายปีก็จ่าย 1,850 บาทนะครับ อันนี้คือจ่ายเป็นรายปีเลยก็จะมีราคาที่ถูกกว่า แต่ถ้าหากว่าจ่ายเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะจ่ายที่ 230 บาทนะครับ แต่ว่าผมอยากจะบอกว่าเราลองใช้เป็นรายเดือนดูก็ได้นะครับ อาจจะคือถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำงานอะไรตลอดเวลาขนาดนั้นเนี่ยใช้เดือนเว้นเดือนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วลองคลิกที่ปุ่มต่อไปครับ จะเห็นว่าเขาก็จะให้สมมุติว่าเราอยากจะทดลองใช้เนี่ยนะครับ เขาก็จะให้เรา เลือกวิธีการชำระเงินจะเป็น PayPal หรือว่าเป็นบัตรเครดิตก็ได้ อย่างบัตรเครดิตเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่า ผมแนะนำให้ใช้ True Money Wallet นะครับ เนื่องจากว่า ตัวผมเองเนี่ยเวลาใช้บริการต่างๆ บนออนไลน์เนี่ยผมใช้ True Money Wallet ซึ่ง ก็เติมเงินให้พร้อมเอาไว้สำหรับเวลาที่ใกล้เคียงเวลาที่เขาจะตัดรอบบิลรอบบัญชีอะไรแบบนี้ซึ่งคนที่บางคนไม่มีบัตรเครดิตเนี่ยสามารถใช้บริการได้ลองไปศึกษาในเรื่องของ True Money Wallet นะไม่ได้ยุ่งยากแต่อย่างใด เป็นบัตรที่อยู่ในแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนนะครับเวลาที่เราจะใช้งานจะต้องกรอกรหัสผ่านเข้าไป แล้วก็ไปดูข้อมูลบนบัตร แล้วก็เอามากรอกข้อมูลต่างๆเนี้ยเราก็พร้อมใช้สำหรับ เอาไปใช้บริการบนออนไลน์ต่างๆนะครับ อ่ะวันนี้ผมสมัคร Plan Pro มาแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสมมุติว่าผมจะทำ intro YouTube นะครับ ผม search อย่างนี้ก็ได้เนื่องจากว่า บริการบน Canva เนี่ยมีอยู่มากๆ มีอยู่เยอะมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วการ search ก็จะช่วยให้เราเนี่ย ทำงานได้ รวดเร็วมากขึ้น ผมไม่แน่ใจว่าทำไม search แล้วเป็นแบบนี้นะอ่ะขอคลิกไปที่หน้าหลักอีกทีนึง แล้วก็ลองเริ่มใหม่นะครับ แล้วก็ใช้คำว่า intro อาจจะต้องแบบเขียนว่าวิดีโอแล้วก็ YouTube ด้วยหรือเปล่า แล้วก็เลือกไปที่ template เลือกไปที่ template นะครับ YouTube Video Intro อ่ะเขาใช้แบบนี้ก็ใช้แบบนี้ เดี๋ยวมาดูครับว่ามี template อะไรให้ใช้งานบ้าง เยอะมากๆนะครับ คือเลื่อนไปเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่สิ้นสุดเลย เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราอยากจะมีวิดีโอที่เป็น intro ใน YouTube เนี่ยนะครับ ก็ลองมาเลือกดู อันนี้เป็น Pro นะ ด้วยความที่ ผมได้สมัครทดลองใช้แล้ว ผมก็เข้ามาใช้งานได้ ปรับแต่ง template นี้ครับ จะเห็นว่า intro เขาสวยงามมากเลยเนาะ แล้วก็เวลาเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะมาปรับเปลี่ยน นะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น Ninetechno Channel ก็แล้วกัน อะไรแบบนี้ครับ Premium Quality หรือคุณจะเปลี่ยนโลโก้อะไรก็สามารถทำได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ แล้วก็ลองกดเล่นดูว่าเขาจะเป็นยังไง ก็สวยดี อันนี้ก็เอา intro ตรงนี้นะครับ ไปใส่ ในวิดีโอ YouTube ได้ก็ Export ออกไปเนาะเป็นไฟล์วิดีโอ แล้วก็ไปตัดต่อ หรือคุณจะตัดต่อใน Canva นี้ก็สามารถทำได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คือตัวอย่างของการทำวิดีโอ intro ใน Canva นะครับ แล้วก็เอาไปใช้บน YouTube คือเวลาที่เรา ใช้อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กลับมาคลิกที่แท็บนี้ได้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปดูบริการอื่นได้นะครับ อย่างเช่น เราอยากจะไปทำในเรื่องอื่นๆอีก อย่างเช่นธุรกิจนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวขอหานิดนึงนะครับ ผมกลับไปคลิกตรงนี้ก่อนดีกว่า คลิกตรง Canva นี้ก่อนดีกว่า เราจะได้ดูว่าหมวดหมู่ที่เราจะเข้าไปใช้เนี่ยมีอะไร เมื่อสักครู่นี้ได้ลองทำวิดีโอ intro แล้วเนาะ เราอาจจะไปลองทำเป็น Presentation ก็ได้นะครับ เราสามารถเลือก ขนาดได้ว่าเราต้องการทำ Presentation ที่ขนาดหน้าจอเท่าไหร่ นะครับ เวลาเราใช้ Plan Pro เนี่ยก็คือจะสะดวกมากๆ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีให้เนี่ยเราใช้ได้หมด แล้วก็มันเปิดกว้างในการที่เราจะทำงานได้หลากหลายได้มากขึ้นนะครับ เนี่ย เวลาทำ Presentation เนี่ยจะเห็นว่ารูปภาพหรือว่าตัวอักษรเนี่ย ค่อนข้าง perfect นะครับ เพราะว่าถ้าเราไปจัดวาง layout ต่างๆเองเนี่ย นอกจากจะไม่สวยไม่เป็นรูปแบบแล้วเนี่ย ยังใช้เวลาอีกมากเลย นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับมา review ในเรื่องของ Canva ให้ดู ถ้าหากว่าคุณชื่นชอบหรือว่าคุณสนใจที่จะใช้ Canva คุณก็เข้าไปใช้ได้เลยครับทำตามที่ผมบอกก็คือเข้าสู่ระบบด้วย Gmail แล้วก็เริ่มต้นใช้งานได้เลย แล้วถ้ามีปัญหาใดๆเกี่ยวกับการใช้งาน Canva นะครับ เดี๋ยวผมจะทยอยทำเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันง่ายมากๆในทุกๆเรื่อง เพียงแต่ว่า บางเรื่องเนี่ยมันก็เป็นมีทริคมีเทคนิคต่างๆ ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นก็อย่าลืม กดติดตาม Ninetechno Channel เอาไว้นะครับ จะได้ทำเนื้อหาต่างๆ แล้วเขาก็จะถึงเวลาที่ผมลงคลิปเขาก็จะได้ไปแจ้งเตือนให้นะครับ เวลาอย่าลืมนะครับ เวลาที่เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็คลิกที่แท็บหน้า Home ของ Canva เนี่ยมันจะได้กลับมาที่หน้านี้ แล้วเราก็จะได้เริ่มต้นได้ใหม่ เพราะว่าเวลาเขาทำงานเนี่ยมันก็จะเป็นแท็บๆแบบเนี้ย อันไหนไม่ใช้ก็ปิดๆไปก็แค่นั้นนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อย ถ้ามีคำถามนะครับ อย่าลืมพิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยครับ ผมเข้ามาตอบทุกๆคำถามอย่างแน่นอน EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ